ครับผม ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่าน เข้าสู่ช่องยูทูบออยดั้มซิ่งดินด่วนเมืองอุบลครับ มาดูเจ๊ฝน H700 ซิ่งครับ จะถอยกลับรถในพื้นที่แคบนะครับ แอบขวา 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 อีก อีก พับเลย หักพับเลย โยกไหม โยกไหม เดินหน้าไหม แอบนี่มานี่ หัดให้เจ๊ฝนถอยรถกลับเองนะครับ อนาคตข้างหน้าจะให้ขับย้ายรถเลย ถ้าเก่งแล้ว <laughs> มาดูนะครับ เทคนิคทักษะการขับรถของเจ๊ฝน H700 ซิ่งครับ ตรงมาก่อน ตรงมาก่อน ตรงมาเลย อย่าเพิ่งหัก ตรงมา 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 หัก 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 หักพับเลย พับเลย หักพับเลย พับล้อเขาเลย พับเลย เออ พับเลย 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 ดูทักษะเทคนิคการขับรถของเจ๊ฝน H700 ซิ่งครับผม มาเลย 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 หักเบิด หักเบิด พอ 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 หักซ้ายไปเบิดบาดนี้ ซ้ายไปเบิด ซ้ายไปเบิด ไป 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 พอ พอ หักขวามาบาดนี้ หักขวามา หักขวามา ตรงมาก่อน ตรงมาก่อน ขึ้นนอตรง พอ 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 ตรงมา ตรงมา อย่าหัก ขึ้นนอ ขึ้นนอ หักซ้าย หักซ้าย ตรงมา ตรงมาเลย ตรงมาเลย ตรงไป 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 เจ๊ฝน H700 ซิ่งครับ ตรงไปเลย ตรงไปเลย เอาจอมไปใส่ได้นี่ ว้าว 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 เดินหน้ามา เดินหน้ามา ตำสายสลิง ไม่เห็นสายสลิงเลย เกือบ เกือบ ว้าว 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 หักก็พี่ เกือบไปซื้อเสาต้นเสา ค่อยๆ ค่อยๆ เกียร์หนึ่งเด้อ เกียร์หนึ่ง เบา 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 ตรงมาก่อน ตรงมาก่อน หักพับ หัก หักเบิด หักเบิด ล้อหน้าจมนะครับ เมื่อกี้ครับ เบิ่งกระจกฝั่งอันนี้ติ วิทย์อยู่บ่ ฮะ มาเลย หักเบิด มาเลย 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 ไปเลย ไปเลย ไป ไป โอ้ ไปเลย กลับก่อน ถอยก่อน เอาหน้าจมอีกแล้วครับ จม จมครับ หักขวา เจ้าก็บ่เบิ่งว่ามันมีสายสลิง ว่า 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 หักเบิดบัดนี้ เกือบไปซื้อเสาไฟให้เขาใหม่นะครับ เจ๊ฝน ไปครับ หักเบิด หักเบิด ว่า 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 ไปครับ ขึ้นรถอาจอม ขับเอาครับ เจ๊ฝน H700 ซิ่งครับ เป็นไงครับอาการ ซื่อๆ เป็นหยังคือเฮ็ดเสาไฟ ก็ตำเสาไฟกัน
พี่เจ้าบอกมีแต่ถอย ถอย ถอย
โอ้ ก็ขับรถก็ต้องดูกระจกหน่อยดิ เจ๊ฝน
มีโลกซ้ายเส้นหน่อยๆ นึง มึงกระจกกูแล้วกระจกฝามึงเบิ่งเหรอ
นี่คืออาจอมนะครับ โฟร์แมนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เมาแล้วครับ กลายเป็นโฟร์นั่งซึมครับตอนนี้ ไป
ห่างแยงเขียวยังไม่ค่อยขับ
บอนกวางอยู่ดอก ปิดผ้าม่านให้ดี แอร์ไม่เย็นเลย
ไปใส่เอาบ้านนี่
ฮะ
ไปใส่
ไปไหนเหรอ
ไปไหน
ไปส่งอาจอมครับ กลับบ้าน
ห่วย
ห่วย
โอ้
โอ้ย อีกแล้ว เอา โอ้ โอ้ย แต่ว่าถ้าไม่กลับคืนนี้ต้องอาบน้ำนะ สัญญา ถ้าไม่กลับต้องอาบน้ำคืนนี้ ถ้าไม่อาบจะส่งกลับนะ เข้าใจไหมอาจอม อย่าหัวดิ มองดูกล้องหน่อย ไปครับ เจ๊ฝน ดูทางครับ โอ้ย ย้ายรถ 200 เข้ามาดีนะครับ ที่ดินไม่ทรุดตัวนะครับ ผมน่ะเสียวอยู่ครับ ไปครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องออยดั้มซิ่งดินด่วนเมืองอุบลนะครับ กับเจ๊ฝน H700 ซิ่งครับผม สวัสดีครับ